70,000 บ้านมิดหลังคาค่ะ น้ำทะลักแม่น้ำโขงท่วมพนมเปญซ้ำโรงงานใจกลางเมืองถูกไฟไหม้ยับ เกิดแต่กับกัมพูชาจริงๆค่ะ ไม่รู้ไปทำอะไรกับใครไว้จึงเจอกับภัยพิบัติทุกด้าน ทั้งอุทกภัย อัคคีภัย วาตภัย เกิดขึ้นพร้อมกันทุกทิศทาง หนำซ้ำศูนย์กลางธุรกิจสีเทาเนี่ยยังเกิดจลาจลขึ้นกลางเมืองอีกด้วยค่ะ โดยก็มีหลากหลายพันเรื่องราวตั้งแต่ที่เช้าไฟไหม้โรงงานที่พนมเปญกลางคืนเมื่อวันก่อนนะคะ ชาวอินโดและอินเดียประท้วงที่สีหนุวิลล์บ่นทุบทำลายตึกทั่วประเทศก็กำลังจะถูกน้ำท่วมมิดหลังคา โดยรายงานข้อมูลสภาพอากาศจากกระทรวงทรัพยากรน้ำและอุตุนิยมวิทยากัมพูชาสำหรับวันที่ 5 ตุลาคมถึงวันที่ 7 ตุลาคม รายงานดังกล่าวระบุว่าระบบความกดอากาศต่ำซึ่งพัฒนาเป็นพายุไต้ฝุ่นหมัดโมกำลังส่งผลกระทบต่อมรสุมในภูมิภาคนี้ อย่างไรก็ตามคาดว่าเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นก็จะไม่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อกัมพูชา คาดว่าอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ระหว่างต่ำสุด 21-22 องศาเซลเซียส และสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส มีการคาดการณ์ว่าจะมีฝนตก พายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงในทั้ง 3 ภูมิภาค โดยมีเปอร์เซ็นต์การครอบคลุมที่แตกต่างกัน บริเวณชายฝั่ง ซึ่งอาจมีคลื่นสูงได้ระหว่าง 0.50 ถึง 1.75 เมตรค่ะ ซึ่งจากฤทธิ์เดชของพายุนี้เองนะคะ ในตอนนี้เนี่ยทำให้กัมพูชาต้องพบกับน้ำท่วมหนัก หลายจังหวัดของกัมพูชาก็กำลังประสบปัญหาน้ำท่วม จากอิทธิพลของพายุและฝนที่ตกต่อเนื่อง ส่งผลให้บ้านเรือนพืชผลทางการเกษตร และโครงสร้างพื้นฐานได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง ประชาชนจำนวนมากก็ต้องอพยพออกจากที่พักอาศัย และก็ขาดแคลนสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต ในขณะที่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งให้ความช่วยเหลือ แต่ว่าก็มีหลายเสียงนะคะ เลื่องลือหนาหูเหลือเกินว่าบรรดาสื่อและก็นักกิจกรรมในกัมพูชาเนี่ยได้เผยแพร่ข้อความผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อขอความสนับสนุนจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะประเทศไทย โดยเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนของทั้งสองชาติ พร้อมทั้งขอให้มองข้ามแต่ว่าในส่วนนี้นะคะ จริงแท้แน่จริงอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอตรวจสอบมันก่อนนะคะ เรียกว่ากว่าครึ่งแสนหลังคาเรือนต้องจมบาดาลค่ะ น้ำท่วมไม่เหลือรายชีวิตชาวเขมรแล้ว 25 ราย ทางด้านของฮุนเซนเองนะคะ ก็ประกาศช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต ครอบครัวละ 10 ล้านเรียว ประชาชนกว่า 3.7 หมื่นคนเนี่ยต้องอพยพ บ้านเรือนจมน้ำกว่า 73,000 หลัง พื้นที่เกษตรเสียหายกว่า 1.8 ล้านไร่ โรงงานหยุดผลิตชั่วคราว 23 แห่ง แรงงานก็ได้รับผลกระทบกว่า 17,000 คน โดยตอนนี้ค่ะน้ำเริ่มล้นทะลักแม่น้ำโขงเข้าท่วมพนมเปญบางส่วนแล้ว และก็กำลังเผชิญวิกฤตน้ำท่วมขังติดต่อกันนานถึง 3 วัน ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก และก็ต้องออกมาวอนขอความช่วยเหลือจากทางการ โดยชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบตลาดบึงปาเลตในหมู่บ้านโออันดง 1 เขตชบาอัมป๊อบกรุงพนมเปญเปิดเผยว่าณวันที่ 3 ตุลาคมค่ะ น้ำเสียได้ไหลล้นทะลักออกจากระบบท่อระบายน้ำ น้ำท่วมบ้านเรือน โดยชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบตลาดบึงปาเลตในหมู่บ้านโออันดง 1 เขตชบาอัมป๊อบกรุงพนมเปญค่ะ เปิดเผยว่าในวันที่ 3 ตุลาคมน้ำเสียได้ไหลล้นทะลักออกจากระบบท่อระบายน้ำเข้าท่วมบ้านเรือน โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ชั้นล่างสุดทำให้การอยู่อาศัยเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก ชาวบ้านนะคะก็ระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะถูกน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีในช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะเมื่อปริมาณน้ำในแม่น้ำมีระดับสูง โดยนายเชงโมนิราค่ะผู้บริหารเขตชบาอัมป๊อบเนี่ยได้เข้าให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น โดยร้องขอให้กองกำลังรักษาดินแดนจัดหาเครื่องจักรขนาดใหญ่ มาช่วยสูบน้ำออกจากพื้นที่ ซึ่งทำให้น้ำเริ่มลดลงบ้างแล้ว แต่ชาวบ้านยังคงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาติดตั้งเครื่องสูบน้ำเป็นการถาวร เช่นเดียวกันกับที่เคยทำเป็นประจำทุกปี ซึ่งนอกจากจะเจอกับปัญหาน้ำท่วมจนต้องอพยพแล้วนะคะกรุงพนมเปญเนี่ยยังต้องเจอกับไฟไหม้ซ้ำเข้าไปอีก โดยเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บเก้าอี้พลาสติกในหมู่บ้านอันหลงงานชุมชนขมูลเขตเซนโซกรุงพนมเปญของกัมพูชา ซึ่งก็ต้องพบเจอกับเคราะห์กรรมตามมาติดๆค่ะทั้งอุทกภัยกับอัคคีภัยพร้อมกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นจากเวรกรรมหรือธรรมชาติลงโทษ แม้กระทั่งเมืองหลวงนะคะ ก็ยังไม่รอดทั้งการประท้วงทั้งภัยพิบัติมาครบถ้วนแบบจัดเต็มไม่ให้หายใจกันเลยทีเดียวค่ะ